ป๊าด พูดล่ะดำปึ๊ดเลย อู้ยเบิ่งพี่น้อง เบิ่งไป ลูกไหนครับ ลูกไหนครับ สุกเต็มต้น พูดล่ะ ดำปึ๊ดเลยครับเบิ่ง บอกจังดกครับผมนะ ดกคักดกแน่เบิ่งครับพูดล่ะ อ่าสอนมาครับเบิ่ง พูดล่ะ นี่โอ้ เป็นไงครับ เต็มต้นครับ นี่ พาชมสวนครับพี่น้อง เบิ่งครับนี่เดี๋ยวพยายามพายางเบิ่ง นี่ โอ้ลายเลยพี่น้อง เห็นไหมครับนี่ นี่ พายางชมครับ อันนี้คือ หมักซูซีบครับผมบ้านเขาเอิ้นหมักซูซีบครับผม แล้วอยู่นี่ ถ้าซื้อเป็นทางการกับลูกพลัมครับ